หนูโดนตัวไหนมาลูก ขอเสียงให้คนที่ร้องได้เลยฮะ สุดยอดมาก อย่างน้อยก็น่าจะทำกันบ้านกันมานิดนึงนะฮะ มาดูดีเจอราร์ดนะฮะ
ทำไงฮะ
สำหรับคนที่ร้องไม่ได้ ก็ น่าอาย เฮ้ย หยอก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 คุณสามารถร่วมสนุกกับเราได้ฮะ
ยังไงฮะ
โดยการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเปิดเนื้อเพลงสิฮะเฮ้ย
เทคโนโลยีเทคโนโลยี
เพลงนี้มีชื่อว่านักวิทยาศาสตร์ฮะ ใครช่วยพวกเราร้อง จีบใครชอบใครขอให้ได้ขอให้เดิน
มันต้องมีแหละวันเนี้ยต้องได้สักคนแหละวันเนี้ยใช่ไหม
ใครทำงานอยู่เจ้านายขึ้นเงินเดือนให้2 เท่า
300 เป็น 900อะไรอย่างงี้
จะได้เอามาเปย์เมนของตัวเองเยอะๆ
แล้วคนไม่มีอ่ะทำไง
ส่วนคนที่ไม่มีเดี๋ยวผมแจกตังค์เองได้ช่วยร้องนะฮะ โจเตรียมเงินสดมาให้พี่หน่อย
แหมนึกว่าบขส
พร้อมไหมฮะ ช่วยกันดังๆนะคนที่ร้องได้ หรือว่าเพลงพี่มันแบบมันไม่มันหรือยังไง เดี๋ยวจัดมันๆให้หน่อยเฟิร์ส ทุกทฤษฎีถูกบอกล้างไปหมดแล้วไม่มีกฎใดเหลืออยู่เลย เมื่อได้พบและเข้าใจเอาว่ารักเป็นยังไง ที่ได้พบเธอ ทุกความสงสัยได้ไปหมดแล้วเธอยอมลงใจให้หมดเลย ไม่เคยสงสัยเจอแค่เรื่องที่เกิดจากการคิดของใคร ของนักวิทยาศาสตร์โอ้ ของนักวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ของนักวิทยาศาสตร์ ของนักวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ของนักวิท